อันนี้แป้งสลัดทานให้หมดมันมีประโยชน์ต่อสมองนะทานให้หมดด้วยนะ
ค่ะแม่ แต่หนูอยากกินไข่ทอดบ้างอะแม่
ไก่ทอดมันไขมันเยอะกินเยอะๆมันจะอ้วนนะลูกคุณบอลเหมือนกันนะคะทานเยอะๆค่ะ
ครับ
อันนี้หนูแป้ง ทานให้หมดนะ SM Collagen กินแล้วผิวจะได้สวยๆ ทานให้หมดเลย ผิวจะได้สวยๆ แป้ง แม่นัดติวเตอร์มาให้หนูแล้วนะ
นี่แม่ต้องรับติวเตอร์มาให้หนูอีกเหรอคะ
ก็แม่กลัวว่า หนูจะสอบไม่ได้เกรด A เหมือนเทอมที่ผ่านมาไงลูก
นี่แม่คะ หนังสืออะ หนูอ่านหมดแล้วนะคะแม่
เออนะยังไงแม่ก็นัดติวเตอร์มาแล้วทำตามที่แม่บอก
ค่ะแม่
นี่แป้ง อ่านหนังสือเสร็จแล้วเหรอ เห็นเล่นแต่โทรศัพท์
เหลืออีกหนึ่งวิชาค่ะแม่
เอาโทรศัพท์มานี่ แล้วรีบอ่านหนังสือให้เสร็จเร็วๆด้วย4 ทุ่มต้องเข้านอนแล้วโทรศัพท์เนี่ยพรุ่งนี้คืนให้
ค่ะแม่
แป้ง เป็นอะไรเหรอลูก
ก็เครียดนะคะ
เครียดเรื่องอะไรอ่ะ
เครียดเรื่องที่แม่ต้องคอยบงการชีวิตหนูทุกอย่างเลยอะ
ลุงเข้าใจนะ แต่ที่แม่ทำแบบนั้นอ่ะ เพราะเขารักแป้งนะ
หนูรู้ค่ะ แต่ แม่ทำเหมือนหนูเป็นตุ๊กตาของแม่อะที่แม่สั่งอะไรให้หนูทำหนูต้องทำตามทุกอย่างเลย
งั้นเอาเป็นว่าเรื่องนี้ ลุงจะไปพูดกับแม่เอาไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแม่จะว่าหนูฟ้องลุงอีกอะ ขอบคุณมากนะคะลุงบอล
ยังไงก็ลุงเอาใจช่วยนะ
นี่แป้ง เย็นนี้ไปเที่ยวคาราโอเกะกันไหม
ฉันก็อยากไปนะนนท์แต่ฉันต้องอ่านหนังสือสอบนะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว ถามไปงั้นแหละเวลาฉันชวนไปไหนนะแกก็เอาแต่ตอบว่าจะอ่านหนังสืออย่างเดียวเลยอะ
เออ ขอโทษนะครับ นี่แป้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราชื่อภูมินะ พอดีว่าอาจารย์เขาแนะนำมาว่าเธอสอบได้เกรด top ของเทอมที่แล้วอ่ะ ยังไงถ้าไม่รังเกียจ ช่วยติวให้เราหน่อยได้ไหม เราไม่ค่อยเก่งวิชานี้อะเดี๋ยวเราจ่ายค่าติวให้นะ
โอ้ยแป้งเขาไม่เอาเงินหรอกจ้ะบ้านเขารวย
นี่ยายนนท์แกก็แต่มันรู้ดี ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะติวให้นะ
นี่แป้งแกจะมีเวลาเหรอแค่หนังสือที่แม่ให้แกอ่านล่วงหน้าน่ะก็ยังจะอ่านไม่ทันเลยนะ
นี่แกก็ได้ยินอยู่ว่าภูมิเขาอะเรียนไม่ค่อยเก่ง เราก็ต้องช่วยเหลือเขาสิ แล้วอีกอย่างนะ การที่ฉันได้ติวให้ภูมินะก็เหมือนกับฉันได้ทบทวนตัวเองไปในตัวด้วยไง เดี๋ยวฉันติวให้นะ
ขอบใจมากนะแป้ง
อืม
เราขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้สิ มาเร็ว
คือ เราไม่เข้าใจวิชานี้เลยอ่ะ
อ๋อนี่หรอ
อืม
ใช่ แม่ สวัสดีค่ะ
นี่แป้ง แกยังคบอยู่กับนนท์อีกเหรอ
แต่แม่คะ
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าแม่ไม่ชอบ
นนท์เขาเป็นเพื่อนที่ดีของหนูนะแม่
แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ
คนไหนคะ
ก็คนที่เข้ามาจีบเธอไง หรือแป้งจะปฏิเสธ ว่าเขาไม่ได้เข้ามาจีบ
ไม่ใช่เลยนะแม่ เขามาขอให้หนูตีไว้เขาเฉยๆ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
ติวเหรอ แค่ติวเหรอ แน่ใจนะว่าแค่ติว
แม่
ผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันก็หวังฟันแล้วทิ้งทั้งนั้นแหละ และต่อไปนี้นะ แกเลิกคบกับเจ้านนท์ไปเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องไปติวให้ผู้ชายคนนั้นอีก
ไม่ค่ะ
นี่แกจะขัดคำสั่งแม่เหรอ
หนูทนไม่ไหวแล้วค่ะแม่ แม่ห้ามหนูทุกอย่างอะ หนูจะขอไม่ทนกับแม่อีกต่อไป
แป้ง แป้งแกจะไปไหน
จู่จีอะไรกันอยู่คะ
อ้าวจูจีบ้าเลยลูก
ฉันเอาน้ำมาให้
อ่ะ
จะได้สดชื่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ติวถึงไหนแล้วล่ะ
อีกนิดนึงอ่ะ
แป้งกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้ แม่บอกให้กลับบ้านกับแม่
แม่ พอสักที เลิกบังคับหนูสักที
แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะที่มีเพื่อนแบบนี้ แกก็เหมือนกันฉันรู้นะว่าที่แกไม่ให้แป้งติวให้ฉันว่ามันเป็นข้ออ้างมากกว่าแต่ที่จริงอ่ะแกจะมาจีบแป้งใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณน้า
ไม่ต้องพูด แกก็เหมือนกันนะไอ้นนท์ตั้งแต่แป้งมาคบกับเธอนะหนังสือก็ไม่ค่อยอ่านเล่นแต่โทรศัพท์ นี่แกก็ยังจะทำให้แป้งเสียการเรียนรู้ไหม
แม่เลิกว่าเพื่อนหนูได้แล้ว
นี่แกปกป้องมันเหรอ แกเห็นเพื่อนดีกว่าแม่ใช่ไหม
แป้งแป้ง
แป้งลูก
แป้ง
แป้ง
ผมว่า
แป้ง
อาการไม่ดีแล้วฮะ
แป้ง
ไปหาหมอเถอะค่ะแม่ แป้งอาการไม่ดีแล้ว
จัดการเลยฮะไประวังนะระวังระวัง ระวังนะ ไปฮะ
แป้ง
อีกเบาๆใจเย็น ก้าวก้าวค่อยๆก้าวค่อยก้าวค่อยก้าว
ระวังนะแป้ง
นี่คุณ แป้งเป็นไงบ้าง
หมอบอกว่าเจ้าแป้งอ่ะมีสภาวะความเครียดอะค่ะ
เอ้าเครียดเรื่องอะไร
ก็เป็นเพราะสองตัวนั่นสิคะเพื่อนที่เจ้าแป้งมันอะ
นี่คุณ อย่าไปโทษคนอื่นเลย คุณลองย้อนคิดตัวเองบ้างสิว่าคุณน่ะทำอะไรกับลูกไว้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน เรื่องนอน แม้กระทั่งการเรียน คุณน่ะก็คอยบังคับจิตใจเขาตลอดแป้งไม่เคยเป็นอิสระของตัวเองเลย
แต่ที่ฉันทำไปทุกอย่างเพราะฉันหวังดีกับลูกนะคะอนาคตอ่ะฉันว่าดีแน่ๆนะคะคุณบอล
ผมเข้าใจคุณนะว่าคุณน่ะหวังดีกับลูก แต่คุณอย่าลืมสิ ว่าลูกอ่ะไม่ใช่ตุ๊กตาที่จะให้คุณน่ะไขลานแล้วก็เดินตามคุณตลอด แป้งอ่ะต้องมีความคิดเป็นของตัวเองบ้าง คุณอย่าเอาความคิดของตัวเองไปใส่ให้แป้งสิ เนี่ยดีนะที่ไม่เป็นอะไรมากถ้าเกิดลูกเป็นอะไรมากกว่านี้นะคุณที่เสียใจนะก็คือคุณนะ
ค่ะคุณบอล เดี๋ยวฉันจะไปปรับความเข้าใจกับลูกนะคะ
ไป ไปเดี๋ยวผมเข้าไปด้วย แป้งเป็นไงบ้างลูก
ไม่เป็นไรนะคะ
อย่าไปโกรธแม่เลยนะ ที่แม่พูดแบบนั้นน่ะ ก็เพราะว่าแม่หวังดี
ค่ะ
แป้ง แม่ขอโทษนะ ที่แม่บังคับแป้งทุกอย่างเลยเพราะแม่ไม่อยากให้แป้งเป็นเหมือนแม่ในอดีต